มีสองอย่างจะฟังข้างไหนล่ะ นี่เขาเตรียมมานี่ผมเขียนเมื่อกี้เนี่ย เอานี้แล้วกันนะสั้นๆสองชั่วโมงกับชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็พยายามจะให้เร็วที่สุดนะครับวันนี้ก็ยินดีอีกครั้งได้มาพบกันโดยเฉพาะยิ่งในวันอันเป็นมงคลเมื่อเช้านี้รัฐบาล ก็ได้ร่วมกันใน พิธีถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ก็ท่านก็มีพระสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแต่ก็ยังมี การ อาการพระอาการเจ็บป่วยนะที่พระปฤษฎางค์ หกล้มอะไรทำนองนี้นะครับก็ถวายกำลังใจให้ท่านทรงแข็งแรงขึ้นโดยเร็วเพราะว่าท่านมีพระราชภาระอันใหญ่หลวงนะทำต้องเดินทางไปโน่นไปนี่แล้วก็ไม่ได้พักแบบพวกเรา นะท่านไปถึงแล้วก็ทำงานกลางคืนถึงเช้ากลางวันเย็นกลางคืน นะ แล้วก็กลับเลย ไม่มีเวลาไปเดินดูศูนย์การค้าซื้อของไม่มีไม่มีนะ นั่นคือตัวอย่างที่ท่าน ทรง ทำไว้นะครับ เอ่ออย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าผมยินดีที่มาพบพวกเราอีกครั้งโดยเฉพาะยิ่งวันนี้เป็นวันที่ผมจะมาพูดข้าราชการอีกครั้ง สิ่งที่ผมพูดทุกวันไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์นะจะคืนความสุขความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ ผมต้องการสื่อสารให้ถึงข้าราชการและก็ประชาชนโดยรวม นะครับเพราะนั้นมันก็อาจจะมีความผิดแผกแตกต่างไปบ้างเพราะผมพูดจากใจของผมนะพูดจากประสบการณ์ของผม โดยเฉพาะยิ่งผมเป็นข้าราชการเก่ามาผมเป็นทหารมาตลอดชีวิตสามสิบแปดปี นะก็กะพักผ่อนนะ ตอนนี้ก็ต้องมายืนตรงนี้อีกใช่ไหม โดยไม่ได้มีการเตรียมการอะไรมาก่อนเลยว่าจะต้องมายืนตรงนี้นะ ก็มันต้องทำนะมันถึงเวลาก็ต้องทำแบบนี้นะครับขอผมขอพระทุกวันเนี่ยนะผมขออะไรรู้ไหม ผมขอให้ผมทำงานสำเร็จผมไม่ได้ขอให้ผมเลย และเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วมันก็สำเร็จสำเร็จก็คือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีผลสำเร็จออกมาบ้างจับต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่เดินตามกฎหมายวันหน้าใครเดือดร้อน เราไหม เราเดือดร้อนแน่นอน แล้วก็เสียเวลาต้องมาแก้ต้องมาลื้อต้องมาลงโทษต้องมาเยอะแยะหมด เราต้องทำยังไงเราไม่ไปก้าวก่ายอำนาจบริหาร ทำไงเราจะมีวินัยถึงแม้ว่าเขาจะทำความผิดแต่ท่านผิดวินัยได้ไหมก็ไม่ได้อีกระเบียบข้าราชการมีอยู่แล้วอะไร เขาเรียกอะไรร้องทุกข์ใช่ไหม ก็ไม่กล้าไม่กล้า ใช่ไหมก็ใช้อะไร ใช้อะไรฮะ บัตรตนเทศ หรือไลน์อะไรก็เยอะแยะหมดอะผมรับทั้งวันอะ เพราะมันโทรศัพท์สาธารณะเบอร์ผมเดี๋ยวนี้ อืม เบอร์เบอร์ทั่วไปนะเบอร์นานๆเก่าไปแล้วมันมันมีอยู่ในสมุดโทรศัพท์ไง ก็คนก็ส่งมาทั้งด่าทั้งชมทั้งให้ทำโน่นทำนี่ คือนั่นแหละคือความเดือดร้อนของประชาชน เราคิดเองอย่างเดียวมันอาจจะไม่ตรงเขา เราต้องฟังเขาให้มากแล้วเอามาแก้เอามาประยุกต์เอามาเปลี่ยนแปลงเอามาบูรณาการ นั่นคือข้าราชการต้องทำงานแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ล้มเหลวหรือว่าการทำงานไม่มีผลสำเร็จนั้นใครเสียประโยชน์ตอบผมนี่ตัวท่านหรือเปล่า ประชาชนประเทศชาติเขาเสียประโยชน์เขาคาดหวังในท่าน วันนี้เขาคาดหวังผมคาดหวังรัฐบาลแต่ผมทำได้ไหมแค่นี้ ท่านทุกกระทรวงทบวงผมต้องทำ ลืมเรื่องเก่าให้หมดแล้วเริ่มต้นกันใหม่